สวัสดีค่ะ วันนี้ Around the Wa อี พี ที่ สิบเจ็ด จะพาไปพักที่ The Legend Chiangrai นะคะ จะเป็น resort and spa ที่นี่ก็จะมีห้องสี่ type ด้วยกันนะคะ ที่พักเนี่ยจะอยู่ริมแม่น้ำกกเลย บรรยากาศร่มรื่น สไตล์ล้านนาเลยค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรม ด้านนี้ก็จะเป็นทางเดินไปศาลาริมน้ำ ซึ่งเป็นร้านอาหารไทย แล้วก็ร้านอาหารเหนือของโรงแรมนะคะ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นสปาค่ะ ชื่อว่าเชียงแสนสปาสำหรับผู้เข้าพัก ซึ่งผู้เข้าพักเนี่ยก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ ในการนวดไทย ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำกกค่ะ ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยบรรยากาศจะดีมากๆ แต่เผอิญที่ไปเนี่ยเป็นช่วงฝนตก ตรงนี้ก็จะมีที่พักเป็นวิลล่าหลายโซนด้วยกันค่ะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นที่พักที่เราจะขึ้นไปชั้นสอง ซึ่งเป็นที่พักของเรานะคะค่ะ ที่พักก็จะออกแบบแนวสไตล์ล้านนาหรือเมืองเหนือนะคะ รวมถึงภายในตกแต่งห้องแล้วก็ภายในสวน เข้าห้องมานะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นอ่างล้างมือ แล้วก็จะเป็นตู้แขวนเก็บของต่างๆ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องโซนแห้งนะคะ เป็นห้องน้ำโซนแห้งนั่นเอง เข้ามาค่ะ ก็จะมีทีวี แล้วก็จะมีเตียงนอนให้สองเตียงนะคะ จะเป็นเตียงคู่กับเตียงเดี่ยว ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่เป็นห้องอาบน้ำเลยใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็จะกว้างมากเลยนะคะ ก็จะมีโอ่งให้แล้วแต่เราอยากอาบแบบไหนเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมระเบียงนอกกระชานด้านนอกนั่นเองค่ะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับห้องน้ำตรงประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถออกมานั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศได้เลยค่ะ ในยามค่ำคืน ภายในเนี่ยสามารถนอนได้ สองถึงสาม คนเลยนะคะ แล้วก็จะมีทีวีให้ รวมไปถึงจะมีบริการสปา แล้วก็ใครอยากสั่งอาหารสามารถสั่งได้ นี่ก็จะเป็นช็อกโกแลตที่ทางโรงแรมเขาให้เราทานนะคะ รวมถึงน้ำอีกสี่ขวดค่ะ ตอนเช้าเราก็จะมาที่ศาลาริมน้ำ ซึ่งจะเป็นการทานเบรคฟาสต์นะคะ และหลังจากนั้นเราก็มาที่สปาค่ะ ระหว่างรอขึ้นเครื่องเนี่ย เราก็จะมานวดนะคะ ผ่อนคลายสักนิดก่อนจะไปสนามบินค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ